น้องโฟกเข้าไปพักตรงนี้ห้องอะไรนะลูกโฟก อ๋อเข้าได้ไหม อ๋อ ปืน ใช้คีย์การ์ดเข้าไป
ไอ้เดียว
ระวังสะดุดสะดุดสะดุด เข้ามาค่ะเข้ามา
เข้าไปดูเลยมีอะไรบ้าง เล่นแอบได้ไหม
เตียงใหญ่มาก
มีที่ซ่อนแอบไหม
อุ้ย สระว่ายน้ำ
อ่าสัมภาษณ์ถึงพูดถึงโรงแรมก็พลาด
อือหือ
ผลมา
โอ้โหนอนกระดึ้งกระดึ้งเลย
มีสระว่ายน้ำด้วยผมมาดูเร็วเตียงใหญ่มาก มีสระว่ายน้ำด้วยนอนอยู่ห้องไหนอะ
อันนี้ข้างใน
มีผลไม้ด้วย
ข้างใน อย่าดังแต่
ขอเข้าก่อนเนาะ
เดี๋ยวเรามาตกลงกันก่อนเรามาตกลงกันก่อนโฟกฟังป้ามอนก่อน
ว่า พี่ค่ะอันนี้คือพี่ลาน
เดี๋ยวก่อนนะนี่เรามาในห้องของโรงแรม Marriott นะเดี๋ยวนี้ปั่นข้าวแล้วก็น้องโฟกซองจะพาไปรีวิวห้องพักนะทีนี้เดี๋ยวเราเริ่มเลยเอาไปดูที่ข้าง
อันดับแรกนะคะเรานะ
อันนี้เดี๋ยวอันนี้เอา
อันนี้ไม่ใช่ห้องน้ำ
ห้องน้ำมาอยู่เดี๋ยวไปข้างในก่อนไป
มาดูกันเลยค่ะ
ไปดูที่ เดี๋ยว ดูก่อนที่บ่อนี่ไหมกระโดดอย่างดูซิครับเรา
อันนี้เป็นเบาะนะคะมีสองเตียงนะเตียงนะคะ
นิ่มไหม
เดี๋ยวเรากระโดดดูกัน
ลองนิ่มนี่ต้องเช็คความนิ่มก่อนนิ่มเนี้ยนิ่มไหมนิ่มมาลูก
นิ่มมากโอ้ยมันแข็งโอ้ย
นิ่มนะ
นิ่มมาก
โอเค เอา
นิ่มมาก
แล้วมีอะไรอีกอ่ะผลไม้ไหมดูสิผลไม้
ผลไม้เขาบอกว่าให้
ผลไม้จริง
กินฟรีได้
ผลไม้จริงหรือปลอมเนี่ย
อันนี้ผลไม้จริงเขากินฟรี
อ๋อ ผลไม้จริงไหมน้องโฟก
กินฟรีเลย
หลงผลไม้จริงโอเคเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นก่อน
แตงโมของโปรด
เดี๋ยวไปดูตรงข้างหลังสิ
ต่อไปฉากเด็ดเลยก็คือพรมนะคะไปนั่งเล่น
อ๋อโอเคเอาไปดูข้างหลังที่มันมีสระน้ำด้วยรู้สึกว่าไป
นี่ค่ะ
มีที่นั่งตรงนี้ด้วยนี่ที่นั่งอ่านหนังสือโคมไฟมีโคมไฟ
อันนี้แบบเป็นที่นั่งแบบ
มี
เนี่ยค่ะกว้างมากๆเลยกับ
โอเค
EP 2
ไปเข้าออกไปดูสิออกไปถึงก็จะเป็นอะไรลูกของก้าว
สระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำตรงนี้
เขาบอกว่า
มี
อายุมีลูกบอลด้วย
มีเบาะนอนสองข้างเลยนะสองที่นอนนะครับเบาะนั่งก็ได้นอนก็ได้
แล้วก็ อยากเล่นน้ำแล้วเรามาดูข้างใน
น้ำลึกไหนมาดูได้น้ำลึกไหม
ไม่ลึก
น้ำลึกกี่เซนลูกกี่เซน
เดี๋ยวนะคะเด็กกะ 0.9 เมตร
90 เซนนะครับไม่ถึงเมตรนะ น้ำใส
เฮ้ย
สะอาดมาก
เรามาดูบันได
ฝั่งนี้ก็จะเป็น
ป๊าป๊าดูบันไดสิ
ทางไปทะเล
ป๊าป๊าบันไดเป็นหอย
มีบันไดตรงไหนเป็นหอยลูกอ๋อ บันไดตรงนี้เป็นหอยนะ ตรงนู้นก็จะเป็นสระน้ำยาวไปนู่น
สระน้ำยาว
นะครับข้างหลัง
แล้วก็มีลูกบอลฟรีให้เราเล่น
เป็นทิวทัศน์เป็นอะไรภูเขา
ลูกบอลฟรีมีลูกบอลฟรี
ไม่รู้บอลอะไรมะพร้าวหรือเปล่า
ลูกบอลฟรี
ไม่รู้บอลไปไม่รู้
ไม่รู้แต่เราเล่น เล่นก่อน
นี่
เล่นก่อน
ไปเดี๋ยวไปดูอ่างน้ำที่ว่าข้างในมีอ่างน้ำยังไงบ้าง โอเค โอเครอด้วยรอด้วย รอด้วยอ๋ออันนี้เปิดได้ใช่ไหม โอ้โห พอเปิดมันเป็นอะไรเลิกโอ้โหมันกว้างมากเลยใช่ไหมอ๋อเป็นอะไรเป็นอะไร
ห้องตู้เสื้อผ้าเหมือนห้องเซฟหน้าเลยทุกคน
อ๋อดูสิดูสิดูสิมันเป็นอะไรนะเปิดประตูออกมาก็เป็นอ่างน้ำอ่างน้ำตรงนี้นะ โอเค ฮัลโหล อ๋อเป็นอ่างน้ำเปิดประตูได้
ทุกคน อันนี้เหมือนตู้เซฟเลยเดี๋ยว
อย่าลงฝั่งนี้ ลงทางประตูได้ลูกไปทาง
ฮะลงทาง
เข้าไม่ใช่เข้าทางประตูไม่ใช่ลงทางหน้าต่างอย่างนี้
สระน้ำสวยมาก
ตรงนั้นเอาไปดูที่เดี๋ยวป้าเข้าไปดูก่อน
ตรงนี้จะเป็นบันได
ตรงนี้อ้ามกระโดดลงอ้ามกระโดดขึ้นลูก
ตรงนี้จะเป็นบันไดไว้ขึ้นลง
เดี๋ยวป้าปิดก่อนไปเข้าข้างในอ่ะ
นี่นะห้องนี้ก็คือ
โอ้โอเคเข้าไปเลยนี่
เปิดมาทะลุมา
มาลูกมา โฟกัสอ๋อห้องนี้มันเป็นห้องตู้เซฟ ห้องตู้เซฟ
ตู้เซฟ
มีไฟฉายมีอะไรบ้างอีก
โอ้ยมันไฟฉายอะไรอ่ะ
มีไฟฉายไฟฉายใช้ได้ไหมไม่รู้เบอร์ตรงนี้
คน
ไปตัวนี้มาดูส่องดูก่อน
เฮ้ย
โอ้ยใช้ได้ใช้ได้
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเอาไปรีวิวตอนกลางคืนไง
ทำอะไรทำผีเหรอ
ไม่ใช่ตอนกลางคืนอ่ะ
อ๋อมันมีชุดนอนมันมีที่เตารีดมันมีตู้เซฟ
ตอน แล้วก็มาดูตรงนี้กันโอ๊ยแต่ไม่เป็นตรงนี้โอ้
มันมีเอารองเท้า
ป๊าป๊า ดังมาก
น้องโฟไปดูที่
ปุ๊ดปุ๊ด
โอ้ตรงนั้นตรงนั้นโถส้วม
ปุ๊ด ปุ๊ดมาดู
อ๋อตรงนี้มันเป็นอะไรเนี่ยกะละมัง
อ่างน้ำทองคำ
โอ้เป็นกะละมังเป็นแบบว่า
เป็นทองคำ
กระทะใช่ไหม
ตรงนี้ก็เป็นแบบ
ตรงนี้แบบว่า shower
อาบน้ำสระผมห้องอาบน้ำมันติดกับอ่างน้ำเลย
ห้องอาบน้ำ เราดูซิลูก
นี่ทุกคน
ห้องอาบน้ำโอ้มันอยู่คนละฝั่งกันโอเคอ่ะ
คนละฝั่งกันเลยอะ
โอเค
แต่ เราอ่ะอยากใส่น้ำประมาณไหนเราต้องดูนะคะทุกคนนี่
เอา
นี่
ลงไปปอมแปมปอมแปม
ตรงนี้เราต้องใส่น้ำประมาณนี้เราก็จะลึก
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยว
จะ
เราออกไปถึงมันก็จะเป็น
แล้วก็อันนี้ทะลุได้ด้วยนี่ค่ะ
กระจกบานใหญ่เลยกระจก
ใครมา
บานใหญ่เลย เอาข้างนอกข้างนอกข้างนอก
ลูกโฟกเอาอีกแล้วนะ
ออกข้างนอกข้างนอกตรงนี้
โอ้ยน้ำร้อน
มีสระน้ำด้วย
น้ำร้อนมาก
น้ำร้อนไหมครับผลข้าว
เอ๊ะ อันนู้น30
มันกั้นน้อยค่ะ
มันน้อย
อ๋อตรงนี้ลึกเท่าไหร่นะ
ไปเลย
ตรงนี้ลึกแค่เท่าไหร่นะตรงนั้นนะตรงนั้นมี
90ไม่แต่0.90แต่ค่อย
ไหน 90ไหนอ่ะ
มาดู
อย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง
แล้วก็สูง 137
อ๋
เข้าลงได้
อ90 เซน ก็ลึกอยู่นะลูกโฟก
แล้วตรงนู้นอ่ะ
90เหมือนกัน
แต่มันทำไมเรามันไม่เฮ้ยมันมีลูกบอลด้วย
อืม
ไม่อยากเล่นน้ำอ่ะ
อย่าลงไว้ก่อนลึก
ขอพ่ออยากเล่นอ่ะ
ไม่เอา อย่าให้ลูกลงไปอย่างนี้
อันนี้คือสัตว์เด็ก
อย่าให้ลูกลงไปก่อนเปลี่ยนชุดก่อนไม่เอาไม่ได้ไม่ได้
ไม่อันนี้บ๊าบ้าอันตรงนู้นคือสัตว์เด็ก
น้องโฟกน้ำลึกไหม
ไม่ลึก
น้ำลึก
ตอนนี้ถึง EP 3แล้ว
น้ำลึกไหมครับ
ไม่ลึก
โอ้เก่งจังเลยน้องไม่กลัวน้ำเหรอ
ไม่กลัวน้ำแล้ว
โอเคเก่งมาก
แล้วจะขึ้นไปได้ไงน่ะ
ไม่ขึ้นทางนี้เนี่ยมันจะมีรองหินรองอยู่แล้วก็จับตรงนี้ โอเค แล้วก็ขึ้นมาใจเย็นๆฝันข้าว
19 องศา
ค่อยๆลงนะอย่ากระโดดนะลูกนะ เห็นไหมเห็นไหมเจ็บหลาบ่าว่า เจ็บไหม ระวังระวัง พอยัง เลือดออกไหม โอเค
ลบแล้ว
เล่นอะไรกันอ่ะลูก
เอ็นวัน
เล่นบอล แล้วบอลมันไกลนะน่ะ
บอลฟรี